น้ำปลาเลย ลูกเอามาใส่ครับ ใส่ซอสแม่ง
ใส่น้ำปลาก็ได้ แล้วแต่ ซอสก็ได้
พาไปเลยผู้สาวเลย
ตำเครื่องครับ ตำเครื่อง
มันเลยเนาะ
กลั่นแบ้ แม่น กลั่นแบ้ครับ กลั่นแบ้ ขาหลัง เอ้ย ขาหน้า เหลือขาหน้าหนึ่งจากมื้อนั้น จากที่มื้อเชือดมื้อนั้นก็เลยเก็บไว้ถ้ากลั่น เกามัน กลั่นแบ้ครับ กลั่นแบ้
โอ้ย มันสิโพด ดับกลิ่น
หยอดน้ำอ่อยหัวเชื้อจักหน่อยติ มื้อนี้ฝนตกครับ มันเปียก มันจื้น ถ่านมันเปียก ก็เลยได้ใช้เตาแก๊สแทน ปกติก็บ่สู้ถ่านแล้ว กลั่นแบ้กำลังหอมเลยบัด เปิดมันก็นะ น้ำแรก หอม คือหอมแท้ กำลังฟด กำลังฟด ฟดบุบๆ เลยว่ะ ข้างใบตองจั่งหอม กลั่นแบ้กำลังหอมเลยบัด เปิดมันก็นะ น้ำแรก หอม คือหอมแท้ กำลังฟด กำลังฟด ฟดบุบๆ เลยว่ะ กำลังหอม ข้างใบตองจั่งหอม อู้ เทกันละ ควันตาดตาด
บอก มีผู้อยากวะ
เอาไปก่อน จังหวะนี้
ควันตาดตาด
ปัญหาลาบ่ น้ำมันเย็น เย็น เย็น มีความเด้ง
เฮ้ย เป็นไง
ใส่สร้างเลยบ่เป็น ใส่บัก ก็เลยเป็นปกเด้ง จะในสร้าง
เอ้า ก็บ่บอก
บ่เด้
ในคลิปนี่หยังเนี่ย